สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะพาพี่น้อง FC ครับตามต่อแนวทางสองสำนักครับพี่น้องเนาะครับก็คือ ลาวพัฒนาพี่ประกายและก็ลาวพัฒนาเซียนหนองคายครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมา ครับพี่ประกายหลักหน่วยเพิ่นก็กอดข้อกันครับผม3กับ2ครับ ครับหลักหน่วยกับเข่า2ครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยบนครับ แล้วก็ หลัก ร้อยเพิ่นก็ว่าเพิ่นมี2ตัวนะครับผมเพิ่นดึงมาตัวเดียวเป็นที่น่าเสียดายครับผมเพิ่นดึง7มาครับ มี7กับ9ครับพี่น้องเนาะครับงวดนี้เพิ่นก็จะมาให้ชุดเต็มเลยครับผมหลักร้อย2ตัวครับ เอาสำหรับแนวทางเซียนหนองคายเพิ่นก็หลุดไปครับผมหลังจากที่เขาเลขวิ่ง2ตัวเลยครับผมงวดก้อนหน้านี้ครับ สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่24 กรกฎาคมครับลาวพัฒนา พี่ประกายและเซียนหนองคายครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขครับสองสำนัก ครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทั้งพี่ประกายทั้งเซียนหนองคายเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนากันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมนี่คือเป็นงวดที่ผ่านมาเด้อครับผม งวดวันที่21ที่ผ่านมาครับผมพอเซียนหนองคายเพิ่นหลุดครับพี่น้องเนาะกับจะเผยจะพลาดครับพี่น้องตามกันต่อเช่นเคยครับ สำหรับพี่ประกายเพิ่นกะ หลักหน่วยเพิ่น2กับ3ครับผมกอดข้อกันเลยครับผมแต่ว่าหลักหน่วย2เพิ่นกับเขาอยู่ครับ แล้วก็ เลขลางครับพี่น้องเนาะเลขลาง ครับหลักหน่วยลาง7ครับผม เอามาตามกันต่อเด้อครับผมงวดวันที่24 กรกฎาคมอย่าเผยอย่าพลาดครับผมเลขกับมีเขามีรุดเป็นธรรมดาครับ ไปเบิ้งหลัก10หลักหน่วยพี่ประกายครับพี่น้องเนาะพร้อมกับ เลขจับคู่บนรางครับผม เอาครับพี่น้องครับผมมารับชมรับฟังกันเลยครับผม ลาวพัฒนาพี่ประกายและ เซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะครับ มาที่พี่ประกายกันเด้อครับผม วิ่งบน1กับ6ครับวิ่งบน1กับ6เด่น7กับ8ครับ7กับ8ก็จะเป็นหลัก10เด้อครับผม จับคู่71 76 81 86เน้น8ครับพี่น้องเนาะ81ครับผม กัน เลขเบิ้ลครับผม1166ครับ อันนี้คือเลขพี่ประกายเด้อครับผม24 กรกฎาคมวิ่งบน1กับ6ประกบ7กับ8นี่แหละครับผม ครับ3ตัวบนเน้นๆ ครับ 381ครับ386 3เป็นหลักร้อยครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็หลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยล่าง3กับ1นี่นะครับผมชุดเต็ม งวดว่างหันเพิ่นว่าเพิ่นมี7กับ9ครับผมเพิ่นดึงมาแค่ตัวเดียวคือ7ครับผมพิจารณาเสียดายครับพี่น้องเนาะครับเลขมากเก่า งวดนี้เก่ามาเชียร์กันเลยว่าพี่ประกาย ขอ2ตัวด้วยครับผมครับ ก็คือ3กับ1ครับพี่น้องเลขหลักร้อย เอาครับ อีกเลขล่างนะครับผมอันนี้ เด่นล่าง3กับ1ครับผมหลักหน่วยล่างเน้น3หลัก10ล่างเพิ่นว่า ชุดนี้ เดินดีครับพี่น้องเนาะอย่าเผลอครับผมต้องมีให้เห็น หลัก10ล่าง8 9 0ครับ จับคู่ล่างตรงๆครับผมกันกับ8 3 9 3 0 3ครับชุดเน้น ที่ติด3ครับผม8 1 9 1 0 1ครับตัวรอง นี่แหละครับผมลาวพัฒนาพี่ประกายครับ เซียนหนองคายเด้อครับผมอันนี้ครับ อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อตามกันต่อ ครับเซียนหนองคาย เด่นบนล่างครับผม0กับ5ครับ จับคู่5070นี่คือตัวเน้นครับผม90ครับ30 57 58 59 56ครับ ครับชน0330ครับพี่น้องเนาะครับ นี่นะครับผมสองสำนัก พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมลาวพัฒนา ครับ สองทุ่มครึ่งเด้อครับพี่น้อง วันจันทร์นี้ครับ พี่ประกายมีความมั่นใจ หลัก10ล่างมากเลยครับผม890ครับ หรือว่าหลักหน่วย ก็คือกันครับผม3ครับพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะสองสำนัก พี่ประกายและเซียนหนองคายครับพิจารณาเบิง เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเปรียบเทียบตัวเด่นตัวชนครับหลายๆสำนัก หลายๆอาจารย์ครับผม ที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอไปครับผมจึงได้ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีครับผมครับพี่ประกายเพิ่นกับมั่นใจมากครับพี่น้องเนาะในงวดนี้ ครับก็ติดเลขเพิ่นไว้ก็ได้เด้อครับพี่น้องเปรียบเทียบตัวเด่นตัวชน เอาครับไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะเลข2สำนักนี้ พี่ประกายและเซียนหนองคาย ครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับลาวพัฒนาพี่ประกายและลาวพัฒนาเซียนหนองคายครับ บนเพิ่นเน้น1เพิ่นเน้น1กับ6ครับพี่น้องเนาะตัววิ่งเพิ่น แล้วก็จับคู่8186ครับผมพี่ประกายครับระวังเบิ้ลในเด้อครับพี่น้อง1166ครับ3ตัวที่เพิ่นเน้นเม็ดเดียวก็คือ381เลยครับผมตัวรองคือ386ครับ หน่วยล่าง หรือว่าหลักร้อย3ครับผม นี่แหละครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาส่วนเซียนหนองคายเพิ่นกะ เด่น0กับ5ครับผมตัวเน้นๆ50 70ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพิจารณาเปรียบเทียบ หลายๆสำนักครับผมตัวเด่นตัวชนครับพี่น้องเนาะครับ เอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมกับแนวทางเราลาวพัฒนาที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผมตั้งแต่เมื่อเช้าครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นปูลพบุรี พอบางพี่พอเจริญศิลป์ครับผมครับแล้วก็สามสำนักปูขุนพี่พรเซียนกระทุ่มแบนครับผมจนมาถึงคลิปพี่ประกายแล้วก็ พอเซียนหนองคายครับผมครับพิจารณาเบิ่ง ตัวเด่น ตัวชนครับพี่น้องเนาะ หรือว่าเด่นประกบเด่นจับคู่กันครับ จังใดกะขอให้พี่น้อง FC โชคดีครับพี่น้องในงวดวันที่ 24 กรกฎาคมครับแนวทางลาวพัฒนาที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าครับแนวทางของพี่สาวเกาหลีผู้ใหญ่ลึกลับครับผมครับงวดนี้ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องเกาะติดไว้ครับผมครับ พอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับผมครับขอให้พี่น้อง FC สุผู้สุคนที่เขามารับชมรับฟังแนวทาง ลาวพัฒนานำเชียร์พารวยโชคดีสุผู้สุคนเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ